มาดูตัวละครขายหัวเราะกันครับ ยาวมาก 3ตัวแรกมีหมาของปังปอนใช่ไหมแล้วก็ เขาเรียกว่าสองคงที่เป็นคงจริงอ่ะ ตัวละครคงจริงเลยอันนี้หนูอะไรคุณมิ้วอะไรเนี่ยครับใช่ ใช่ใช่ เดินเดินระมัดระวังนิดนึงครับอยู่ตรงช่วงที่คงเดินสวนพอดี นี่โอ้โหมีนินจาด้วย ใช่แล้วครับแล้วก็ นะจะครบแล้ว ใช่พอเดินเลยไปนิดนึงก็หมดแล้วเป็นโก๋แก่แล้ว นะครับผมนี่ครับขายหัวเราะ ใช่โก๋แก่แต่ที่ดูไปแล้ว ฮัลโหลให้เขาสแกนจ่ายเงินเดือนแฟนหรือจะหินโอ้เสียงหวานเชียว นะครับนี่ครับบูธ Ptt. ใช่ คราวนี้ให้ดูข้างในว่าง นะดูข้างนอกมานานแล้ว อันนี้ไปแล้วพอดีเมื่อกี้ตรงนี้เขาจะมีผู้บริหารเดินผ่านใช่ไหม นี่ไฮโดรเจน ใช่ใช่ใช่ นะครับ Welcome to Goji City นะครับแล้วก็มี นี่นะครับก็จิ นี่เข้าไปนั่งเล่นกับตัวก็จินี้ได้ ใช่ผมก็ได้ Happy Birthday ไปแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะครับก็จิฉลองวันที่7เดือน7อย่างมีความสุขนะบลครบรอบหนึ่งครบหนึ่งรอบพอดีเลยคือ12ปีพอดีนะครับผมอย่าลืมนะครับ Toze Channel มี YouTube ด้วยก็คือเป็น YouTube ช่อง Toze Channel นี่ครับทางออก ใช่ ทางออกครับแต่เราเข้าครับมาเสี่ยง CMC ใช่ครับ CMC มีอยู่4สีด้วยกันครับ ก็จะมีสีแดงสีชมพูสีม่วงแล้วก็สีเขียวเขียวแบบมิ้นท์ ใช่ไม่ได้เขียวแบบเข้มอะไรขนาดนั้นเขียวมิ้นท์หน่อยใช่ไหม ใช่ครับขายหัวเราะ Hall of Fame ใช่ครับโอ้โหเพียบเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นี่มีแบบ โอ้โหเพียบเลยนะ หนังสือแบบละลานตามาก นะครับ เยอะมากชอบเล่มนี้ว่ามีน่ารัก เล่มนี้น่ารัก ได้ไว้นิดนึงก็ได้ เห็นหน่อยๆ แล้วก็เล่มนี้ก็สวย ที่แบบ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็สวย
เราก็รอดูน้องเขาปล่อยคิวน้องออกมา
ใช่ และเล่มเนี้ย คุ้นๆเดี๋ยวเคยเจอตอนเด็กๆเล่มมันจะเล่มเล็กๆใช่ๆ2005 Diary Planner 2006 Diary Planner ครับผม เซ็กซี่เหลือเกินครับผมอันนี้ลิเวอร์พูล <laughs> โอ้โหเล่มเล็กเล่มล่างเต็มไปหมดเลยครับผม โอ้เพียบเลย แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้ตัวละครเพียบ ใช่ นี่ โอ้โห Lucky Calendar ด้วยนะใช่ๆเคยเห็น เหมือนเคยเจอที่งานหนังสือใช่ไหม แต่ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อใช่ เพราะว่า ไม่ได้คิดจะซื้อ <chuckles> เสียดายมาก เนี่ยครับมี โอ้โฮหลายตัวมากเลย ก็ มีอยู่ 4 เรื่องราวนะครับถ้าเสี่ยงสีชมพู คุณจะได้เจอกับเรื่องของความรัก สีแดงเรื่องสุขภาพ สีม่วงเรื่องโชคลาภ แล้วก็สี เขียวเรื่องการเงิน นะครับไม่เกี่ยวกับการตลาดไม่เกี่ยวกับบัญชีเป็นเรื่องของการเงินล้วนๆบัญชีกับการตลาดไม่เกี่ยว โอเคนี่เลยครับ ประมาณนี้สำนักพ่อหมอมังกร555กับ CMC Highway แล้วมีด้านนี้ด้วยครับผม แล้วก็อันนี้ครับ ของ GMMtv นะแกมมี่นั่นเอง เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขอไปดูด้านนอกนิดนึงได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ของป่าโหคนโทษครับ
อ่า
แต่ฝั่งนี้ก็มีคล้ายๆเจดีเหมือนกันนะ ใช่โอ้ยฝั่งนี้ก็มีครับ เกือบไม่ได้มา นี่ ตรงนี้คนเยอะครับ Mom Love Best Happy Mother Day วันแม่ นี่ครับ Welcome to Kochi City สวัสดีครับ โอเคหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ